บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัศศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัลลอฮุมมะรซุกนาฟะฮมันนบียีนวะฮิฟซัลมุรสลีนวะอินฮามัลมะลาอิกะติลมุกรบีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับเราก็ได้เดินทางกันมา เกือบจะ สุดเทอมที่หนึ่งแล้วครับในช่วงท้ายของเทอมที่หนึ่งแล้วนะครับ อินชาอัลลอฮ์ก็เทอมหน้า อาจจะได้เจอกันในห้องเรียนนะครับอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ อินชาอัลลอฮ์ วันนี้นะครับเราก็ มาต่อกันนะครับใน หะดีษที่ ในหน้าที่สิบเก้านะครับ ในหน้าที่สิบเก้าก็คือหะดีษที่ยี่สิบเก้า เราผ่านกันมา ได้ทั้งหมดยี่สิบแปดหะดีษก็ถือว่า มากพอสมควรนะครับ ถ้าเราได้ทบทวนแล้วก็ท่องจำซึ่งถ้าว่าเราได้เรียนอยู่ในห้องเรียนนะครับเราก็ จะต้องท่องด้วยนะครับท่องไปเรื่อยๆท่องไปเรื่อยๆทีละหะดีษสองหะดีษก็แล้วแต่นะครับว่า ใครจะ ท่องได้มากน้อยขนาดไหน แต่ว่าเรา ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เจอกันนะครับเรายังไม่ได้เจอกันที่ห้องเรียนเรายังเรียนแบบ ออนไลน์แบบนี้กันอยู่นะครับก็ สะสมกันไปก่อนนะครับสะสมกันไปให้ได้ให้ได้ให้มากที่สุดนะครับ อ่านแปลกันไปเรื่อยๆนะครับอ่านแปลอธิบายกันไปเรื่อยๆนะเผื่อมีโอกาสอินชาอัลลอฮ์ในเทอมหน้านะครับถ้าถ้าว่าเราได้เรียนกันในห้องเรียนเนี่ยเราก็จะมีเวลา มีเวลาให้เราได้ท่องหะดีษด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวของพวกเราเองนะครับเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็ให้เราเนี่ยได้จดจำ ได้นำไปใช้แล้วก็ได้นำไปบอกต่อไปสอนต่อคนอื่นๆนะครับ วันนี้ก็ ในหะดีษที่สิบเก้านะครับในหน้าที่ ในหะดีษที่ยี่สิบเก้านะครับในหน้าที่สิบเก้า อ่าหะดีษ yang ke dua puluh sembilan อ่าหะดีษ yang ke dua puluh sembilan นะครับหะดีษบทที่ยี่สิบเก้า قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ارحم من في الأرض يرحمك من في السماء يرحمك من في السماء رواه الطبراني والحاكم عن ابن مسعود มาดูความหมายกันนะครับความหมาย Artinya ความหมายของหะดีษ Kasihanilah mereka-mereka yang di bumi ini, nescaya dikasihi engkau oleh mereka-mereka yang ada di langit. Artinya ความหมาย Kasihanilah Kasihanilah ก็คืออิรฮัม ก็คือแปลว่าจงมีความเมตตา จงมีความเมตตา Mereka mereka ต่อบรรดาบุคคล Mereka mereka ต่อบรรดาบุคคล Yang di bumi ini ซึ่งที่อยู่ Yang di bumi ซึ่งที่อยู่บนแผ่นดิน ซึ่งที่อยู่บนหน้าแผ่นดิน ini นี้ ก็คือมันฟินอารุดีนะครับก็คือบุคคลซึ่งที่เขาเนี่ยอยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนี้ บุคคลใดก็ตามนะครับที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนี้เนี่ย เป็นโอกาสให้เรานะครับทั้งหมดทั้งมวลเลยทุกๆคนที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนี้เนี่ยเป็นโอกาสให้เราเนี่ยมีความรักความเมตตาต่อพวกเขานะครับ พวกเขาเนี่ยถูกส่งมาเพื่อให้เราเนี่ยได้ สานสัมพันธ์กับเขาได้ติดต่อเขาบุคคลทุกๆคนที่เราได้เจอเนี่ยทุกๆคนเลยไม่ว่าเราจะรู้จักมากรู้จักน้อยเนี่ยเราเป็นโอกาสให้เราเนี่ยได้ทำความดีด้วยกับสาเหตุที่มีเขาเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพียงแค่เพียงแค่เราเนี่ยทำไม เพียงแค่เราพูดจานะครับพูดจาที่ดีกับเขา มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขานะครับให้รอยยิ้ม ให้รอยยิ้มให้ความ ให้ความพออกพอใจกับตัวของเขาเนี่ย เพียงเท่านั้นเนี่ยนะครับมันก็เกิดความดีกับตัวเราแล้วนะครับเป็นความดีที่เกิดขึ้นกับตัวเราเป็นความดีที่อัลลอฮ์เนี่ยจะทรงประทานภาคผลบุญให้กับเราแล้วถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเพียงเล็กน้อยก็ตามนะครับ จงมีความเมตตาหรือว่าจงมีความรัก จงมีความรักความเมตตากับทุกๆคนเลยนะครับกับทุกๆคนที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนี้ นัสชยอแน่นอน ดีกะเซฮี จะได้รับความรัก อังเก้าท่าน แน่นอนท่านจะได้รับความรัก ก็ตรงยะฮัมกะเนี่ยนะครับ อ่ายัรฮัมกะ อ่าเมื่ออะไรครับท่านจงมีความเมตตาและท่านก็จะได้รับความรัก อ่าท่านจะได้รับความรักโดยใครครับ อ่าก็คือมันฟิสซามาอีนั่นก็หมายความโอเล มาริกอมาริกอยังอาดอดีละงิดโอเลโดย มาริกอมาริกอบรรดาผู้ที่ บรรดาผู้ที่ยังอาดอ ซึ่งที่มีอยู่ อ่าบรรดาผู้ที่ยังอาดอมีหรือว่าปรากฏ อ่าบรรดาบุคคลซึ่งที่อยู่หรือว่าซึ่งที่ปรากฏอยู่ดีละงิดบนชั้นฟ้า อ่า นัสยอแน่นอนท่านเนี่ยก็จะได้รับความรักความเมตตาจากบุคคลซึ่งที่อยู่ณที่ชั้นฟ้าเช่นเดียวกัน อ่าเรามีความเมตตาต่อบุคคลซึ่งที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันบุคคลซึ่งที่อยู่บนชั้นฟ้าเนี่ยก็ให้ความรักความเมตตากับเราเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ามันฟิสซามาอีก็คือบุคคลซึ่งที่อยู่บนชั้นฟ้านะครับบุคคลซึ่งที่อยู่บนชั้นฟ้าตรงนี้หมายถึงบรรดามาลาอิกะห์นั่นเองนะครับ หมายถึงบรรดามาลาอิกะห์ทั้งหลาย อ่าเวลาที่เราน่ะนะครับเวลาที่เราทำดีต่อเพื่อนมนุษย์ต่อบุคคลหนึ่งคนใดก็ตามนะครับ อ่าอัลลอฮ์เนี่ยจะมอบความดีให้กับเรา เช่นเดียวกันอัลลอฮ์เนี่ยก็จะให้บรรดามาลาอิกะห์ที่อยู่บนชั้นฟ้าเนี่ยนะครับจะให้บรรดามาลาอิกะห์เนี่ยขออภัยโทษให้กับเรานะครับขออภัยโทษให้กับผู้ที่ทำความดีเนี่ยต่อเพื่อนมนุษย์อ่าแล้วก็ขอดุอานะครับขอดุอาให้กับพวกเขาทั้งหลายนะครับในฐานะที่เขาเนี่ยได้เป็นบุคคลซึ่งที่ดีนะครับที่เขาเนี่ยปฏิบัติในคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ด้วยกับการ ทำความดีต่อเพื่อนมนุษย์ที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนั่นเอง มีหนทางใดกันบ้างล่ะนะครับที่เราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำดีทำความดีต่อบรรดาเพื่อนมนุษย์ที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินเดียวกับพวกเราทุกๆคนเนี่ยนะครับ ความเมตตาอย่างที่สุดเลยนะครับ อัลลอฮ์จะเมตตาเราที่สุดเนี่ยก็ต่อเมื่อเราอยู่โลกหน้าด้วยการที่พระองค์อัลลอฮ์เนี่ย จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากไฟนรกก็คือจะได้รับสวนสวรรค์ของพระองค์นะครับนั่นคือความเมตตาอย่างที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะเมตตาเพื่อนมนุษย์ได้มากที่สุดเลยนะครับสิ่งที่เราจะมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ของเราได้มากที่สุดนั่นก็คือ ช่วยชี้นำทางของเขาเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่ชี้แนะชี้นำทางให้ตัวของเขาเนี่ยรอดพ้นจากไฟนรกของพระองค์ในภายภาคหน้านะครับ อ่าก็ด้วยกับการที่เราเนี่ยคอยนะซีฮะห์คอยตักเตือนเพื่อนมนุษย์ของเรานะครับเห็นใครทำผิดอ่าเห็นใครทำผิดเราก็พยายามอ่าชักจูงเขาออกมานะครับด้วยกับความอ่าความเมตตาความปราณีอ่าไม่ใช่ด้วยความกระโชกโฮกฮากเพราะว่าไอ้ความกระโชกโฮกฮากเนี่ยมันจะนำพาให้เขาเนี่ยยิ่งดิ่งลึกลงไปในสิ่งที่เขากระทำนะครับ อ่าเราลองประเมินลองพิจารณาดูว่าวิธีการใดนะครับวิธีการใดที่จะ นำพาตัวของเขาเนี่ยออกห่างจากสิ่งที่เขากระทำอยู่ได้นะครับจากความชั่วที่เขาเนี่ยคงประจำที่เขาได้ทำอยู่ ตรงนั้นเนี่ยเป็นความเมตตาอย่างที่สุดเลยนะครับเป็นความเมตตาอย่างสุดนั่นก็คือการชี้แนะชี้นำหรือว่าสอนเขาตักเตือนเขานะครับให้เขาเนี่ยรอดพ้นจากไฟนรกด้วยการดึงเขามาในหนทางที่ไปสู่สวนสวรรค์เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย เดินในแนวทางของ การได้รับการ Al-hidayah จากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ตรงนี้เนี่ยคือความเมตตาอย่างที่สุดแหละนะครับดังนั้นเรามีโอกาสที่จะได้ตักเตือนใครนะครับเราก็ทำเลยนะครับมีโอกาสที่จะได้สอนใครนะครับก็ทำถึงแม้ว่าอาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยที่เราเนี่ยได้เรียนรู้สิ่งเล็กน้อยที่เราได้รับรู้เนี่ยเรานำไปบอกต่อนะครับมันเป็นบางทีสิ่งเล็กน้อยที่เราได้รับมาเนี่ยมันจะเกิดผลที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับ มันอาจจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตไปได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นความสำเร็จของตัวเขาและเป็นความสำเร็จของตัวเราเช่นเดียวกัน ในดุนยาเนี่ยความสำเร็จก็คือเขาเนี่ยรอดพ้นจากสิ่งที่เขากำลังกระทำอยู่เขาหลุดจากไอ้บ่วงที่เขาเนี่ยบ่วงความผิดบาปที่เขาได้ทำอยู่แต่ความสำเร็จในภายภาคหน้านั่นก็คือการได้รับผลตอบแทนณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ความเมตตาของมนุษย์เนี่ยนะครับความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ยมีมากมายด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งนั่นก็คือการที่เราเนี่ยชี้แนะชี้นำนะครับส่วนหนึ่งก็คือการที่เราชี้แนะชี้แนะชี้นำเขาเนี่ยให้มาสู่หนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือว่าการที่เราเนี่ย ช่วยเหลือเขานะครับช่วยเหลือเขาให้รอดพ้นนะครับจากความลำบากจากสถานการณ์ต่างๆที่เขาเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะครับบางคนเนี่ยนะครับเผชิญอยู่กับความยากลำบากความยากจนแต่เราเนี่ยอยู่ในฐานะที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยนะครับเราก็ เอาตัวเราเนี่ยนะครับไปช่วยเหลือเขานะครับ ช่วยเหลือเขาตามตามความสามารถที่เรามีนะครับเราก็ช่วยเหลือเขา เขาไม่มีอาหารการกินนะครับเราเรามีเนี่ย เรามีเราเห็นเพื่อนบ้านเราเนี่ยยากจน หิวโหยเลยไม่มีอะไรจะกินนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ที่มีเนี่ยเราก็รู้จักแบ่งปันคนอื่นๆนะครับรู้จักแบ่งปันให้เขาเนี่ยได้รับริสกีณตรงนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นความเมตตาที่เราเนี่ยสามารถที่จะมีให้ต่อเพื่อนมนุษย์ของเราบนหน้าผืนแผ่นดินดุนยานี้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ยได้ทรงสัญญาไว้ด้วยกับหะดีษที่ท่านนบีเนี่ยได้นำมาบอกเราก็คืออะไรครับจงเมตตาต่อบรรดาเพื่อนมนุษย์ที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินแน่นอนขณะที่เรามีความเมตตาต่อพวกเขาเนี่ย บรรดาผู้ที่อยู่บนชั้นฟ้าเนี่ยก็จะมีความรักความเมตตาต่อเราเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยก็จะขออภัยโทษ ขออภัยโทษให้กับเราในความผิดบาปที่เราเนี่ยได้เคยกระทำไว้และก็ บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยก็จะขอพรขอดุอาให้เรานะครับให้เราเนี่ยได้เป็นผู้ที่ได้รับความดีงามจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง มาดูกะตารังงานนะครับคำอธิบายหะดีษ กะตารังงาน คำอธิบาย Tanamkanlah sifat kasih sayang di sanubari ตรงนี้ตัวซีนนะครับ นะเป็น sanubari Tanamkanlah sifat kasih sayang di sanubari engkau terhadap makhluk di muka bumi ini dan berilah sebarang pertolongan jika mustahak. Nescaya perbuatan engkau tidaklah disia-siakan, malahan engkau dikasihi pula oleh Tuhan galak. Keterangan คำอธิบายหะดีษนะคำอธิบายหะดีษที่ว่าท่านเนี่ยจงมีความเมตตาต่อบรรดาเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินผืนแผ่นดินเดียวกับพวกเราเนี่ยนะครับ และในขณะนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับความเมตตาได้รับความรักจากบรรดาบุคคลซึ่งที่อยู่บนชั้นฟ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา Keterangan คำอธิบาย tanamkanlah ท่านจงปลูกฝัง tanamkanlah ท่านจงปลูก tanam เนี่ยแปลว่าปลูกนะครับ tanamkanlah ก็จงปลูก จงปลูกอะไรครับซีฟะคุณลักษณะกะเซซายังการมีความรัก จงปลูกฝังคุณลักษณะการมีความรักเนี่ยปลูกไว้ในที่ไหนครับดิสนูบารีที่หัวจิตหัวใจ ที่ก้นบึ้งหัวใจอังเก่าของท่าน นะครับจงเอาความรักเนี่ยนะครับจงเอาความรักนิสัยนิสัยแห่งความรักนิสัยการมีความรักความเมตตาต่อสิ่งอื่นๆต่อคนอื่นๆจงนำเนี่ยจงนำเมล็ดพันธุ์แห่งความรักนั้นเนี่ยมาปลูกไว้ในก้นบึ้งของหัวใจของพวกท่านทุกๆคน ปลูกในหัวใจของเราทุกๆคนเพื่อที่จะให้อะไรเพื่อที่มันเนี่ยจะได้ เมล็ดพันธุ์นั้นเนี่ยเมล็ดพันธุ์แห่งความรักความเมตตาเนี่ยมันจะได้เจริญเติบโตงอกงามให้เกิดความดีงามต่างๆมากมายก่ายกองเลยนะครับ จงปลูกความรักจงปลูกนิสัยแห่งความรักความเมตตาในก้นบึ้งของหัวใจของท่าน terhadap ต่อ terhadap แปลว่าต่อนะครับ ต่อใครมัคลูกต่อบรรดาสรรพสิ่ง มัคลูกก็คือสิ่งถูกสร้างทั้งหลายนะครับ มูรอดตรงนี้ก็หมายถึงบรรดาบุคคลต่างๆนะครับบรรดาผู้คนต่างๆจงปลูกนิสัยแห่งความรักเนี่ยในก้นบึ้งของหัวใจเนี่ย ความรักที่มีต่อใครครับที่มีต่อบรรดามัคลูกที่มีต่อบุคคลต่างๆdi muka bumi ini di muka บนหน้า bumi พื้นแผ่นดิน ini นี้ บนหน้าผืนแผ่นดินนี้ Dan berilah sebarang pertolongan jika mustahak จงนำเอานิสัยแห่งความรักจงจงจงนำเอานิสัยแห่งความรักนะครับปลูกไว้ในหัวใจของตัวของท่าน นิสัยแห่งความรักที่มีต่อบรรดาบุคคลซึ่งที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนี้ ด้านและบรีละจงให้ นะซะบรัง นะสิ่งใดก็ตาม จงให้ซะบรังเนี่ยแปลว่าสิ่งใดก็ตามปรตุลงงานความช่วยเหลือ จงให้ความช่วยเหลือใดๆก็ตามนะครับจงให้ความช่วยเหลือใดๆก็ตามยิกะมุสตะฮัก หากว่ามุสตะฮักก็คือมี หากว่าตัวท่านมีนะครับก็คือหากว่า มีความสามารถนั่นเอง จงให้ความช่วยเหลือเท่าที่มีความสามารถ เรามีความสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นะครับ เรามีความสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้เนี่ยเราก็ทำตามที่เราเนี่ยมีกำลังความสามารถ เห็นคนนะครับเห็นคนเดือดร้อนนะครับเห็นคนมีความเดือดร้อน ครอบครัวเขานะครับเห็นครอบครัวคนอื่นเนี่ยมีเงินที่จำเป็นจะต้องใช้และเขาก็ไม่สามารถที่จะหามาได้นะครับ เขามีความเดือดร้อนมากที่จะต้องหาเงินมาให้ได้นะครับหาเงินมาใช้จ่ายในที่เขาเนี่ยจะต้องใช้จ่ายมันเนี่ย ในฐานะที่เรามีนะครับเราเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับในฐานะที่เราเนี่ยมีเงิน ในฐานะที่เรามีเงินที่พอจะช่วยเหลือเขาได้ในบางส่วนนะครับเราก็ช่วยเหลือเงินของเขาเนี่ยนะครับเอาช่วยช่วยเหลือเงินที่เรามีเนี่ยไปช่วยเหลือเขา หรือถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่มีเงินนะครับไม่มีเงินที่จะให้เขาโดยตรงเนี่ย มีวิธีมากมายนะครับที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้นะครับเราก็สามารถที่จะหาหนทางให้เขาเนี่ยได้รับการบริจาคนะครับหรือว่า เราก็ประกาศไปนะครับช่วยให้คนอื่นๆที่เขามีเนี่ยช่วยให้คนอื่นๆที่เขามีเนี่ยเอานำมาบริจาคให้กับเพื่อนของเราที่กำลังขัดสนอยู่นะครับที่กำลังประสบความเดือดร้อนอยู่ มีหนทางมากมายนะครับมีหนทางมากมายที่เราจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของเราได้นะครับ และเป็นหนทางที่เราเนี่ยจะได้รับความดีงามณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน ในขณะนั้นแล้วเนี่ยทำไมครับเวลาที่เราเนี่ยได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของเรานะครับซึ่งหมายถึงเราเนี่ยได้มีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ของเรานะครับ นัสชยอแน่นอน ปรบูวัตตันอังเกา แน่นอนว่าทำไมครับปรบูวัตตันการกระทำ อังเกาของท่าน แน่นอนว่าการกระทำของท่าน ทำไมครับตีดอละ ดีสยอสยอกัน ตีดอละมันจะไม่ มันจะไม่ดีสยอสยอกันจะไม่ ถูกทำให้ไร้ค่า มันจะไม่ไร้ค่าโดยเด็ดขาด แน่นอนนะครับเวลาการลงทุนถ้าเราเนี่ย การลงการลงทุนด้วยเงินทองนะครับการลงทุนด้วยด้วยเงินทอง อ่าแน่นอนบางทีมันอาจจะมีการได้ผลกำไรนะครับบางทีเราลงทุนไปเนี่ยเราทำธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งสมมุติเราเอาเงินที่เรามีสัก หนึ่งพัน นะครับมาซื้อของนะครับมาซื้อของ หนึ่งพัน บาทอ่าเราอาจจะเอาไปขายคนอื่นนะครับเราอาจจะเอาไปขายคนอื่นเนี่ยได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับหรือว่า หนึ่งพันหกร้อย อ่านั่นก็เป็นผลกำไรนะครับ อ่าหรือว่าบางทีเนี่ย อ่าเราขายไม่ได้เราซื้อซื้อของมาจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับเราขายไม่ได้เลยนะครับไปหาที่ไหนไปหาใครที่จะอ่าซื้อของที่อยู่ที่เราก็ไม่มีนะครับและเราเนี่ยอยากจะขายเต็มเต็มที่แล้วนะครับเราอยากจะได้ผลกำไร สุดท้ายมันไงครับสุดท้ายมันขายไม่ได้เลยก็เท่ากับว่าเราเสียเงินไปเลย หนึ่งพัน นะครับหรือว่าถ้าเราจะพยายามขายนะครับลดราคาให้มันต่ำกว่าต้นทุนอีกนะครับอ่าตรงนั้นมันก็กลายเป็นการขาดทุนเลยนะครับ อ่าเนี่ยแหละไอการทำธุรกิจนะครับด้วยกับเงินทองเนี่ยการทำธุรกิจด้วยกับเงินทองอ่ามันเป็นไปได้ทั้งอาจจะได้รับกำไรนะครับหรือว่าอ่าอาจจะได้รับการขาดทุนนะครับแต่การลงทุนด้วยความดีเนี่ย อ่าการลงทุนด้วยความดีไม่มีทางที่มันจะไร้ค่านะครับไม่มีทางที่มันจะไร้ค่าโดยเด็ดขาด อ่ามีเพียงแค่ว่าผลตอบแทนที่เราจะได้รับเนี่ยมันจะเร็วหรือช้าแค่นั้นเองนะครับ อ่า แต่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะได้รับผลตอบแทนอ่าไม่ว่าในโลกนี้เนี่ยเราจะได้รับผลตอบแทนหรือเปล่านะครับ แน่นอนโลกหน้านะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเราได้รับผลตอบแทนแน่นอนอ่าและถึงแม้ว่าในดุนยานี้เนี่ยเราจะไม่ได้รับอ่าไม่ได้รับการตอบแทนที่เป็นอ่าเป็นรูปธรรมนะครับอ่าอย่างเช่นเราเนี่ย อ่าช่วยเหลือเขานะครับในฐานะที่เรามีเราช่วยเหลือเพื่อนเราที่เดือดร้อนเนี่ย อ่าเวลาเพื่อนเราเนี่ยรอดพ้นจากอ่าสภาวะความเดือดร้อนที่เขาได้รับเนี่ยอ่าบางทีเนี่ย เขาอาจจะเอาเงินมาให้เรานะครับเขาอาจจะเอาเงินมาให้เราบ้างก็ได้นะครับเวลาที่ที่เราเนี่ยต้องการนะครับหรือว่าอ่านำมาเป็นฮะดียะห์นำมาเป็นของขวัญให้เราเนี่ยนะครับในอ่าให้เราเนี่ยมีความชื่นอกชื่นใจ อ่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นผลตอบแทนทางรูปธรรมที่เราเนี่ยอ่าอาจจะได้รับในดุนยาแต่ถ้าเราไม่ได้ล่ะ อ่าถ้าเราไม่ได้ล่ะเราไม่ได้หวังผลตอบแทนตรงนั้นนะครับเราอย่าได้ทำเพื่อหวังผลตอบแทนตรงนั้นเพราะว่าอ่าถ้าเราทำเพื่อหวังผลตอบแทนตรงนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นอะไร อ่ามันจะกลายเป็น อ่าการล้ำเลิกบุญคุณนะครับมันจะกลายเป็นการทวงบุญคุณซะเปล่าซึ่งตรงนั้นเนี่ยอ่าเป็นสิ่งที่ศาสนาเนี่ยไม่อนุญาตโดยเด็ดขาดนะครับ อ่าแต่เราทำเนี่ย อ่าผลตอบแทนในดุนยาที่เราหวังจริงๆเนี่ยก็คืออะไรครับก็คืออ่าในหะดีษนี้เลยนะครับยะรฮัมกะมันฟิสสมะก็คือบุคคลซึ่งที่อยู่ณที่ชั้นฟ้าเนี่ยจะมีความรักความเมตตาต่อเรานะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยคือความหวังที่แท้จริงของเราเลยนะครับนั่นก็คือการได้รับความเมตตาจากบุคคลซึ่งที่เขาอยู่บนชั้นฟ้านั่นก็หมายถึง เราเนี่ยต้องการการขออิสติฆฟาร์นะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยอยากจะได้รับการดุอาการขอพรการอิสติฆฟาร์การขอแก่โทษจากบรรดามาลาอิกะห์ให้เขาเนี่ยขอลุแก่โทษให้กับเรานะครับให้เราเนี่ยได้รอดพ้นให้เราเนี่ยได้หลุดพ้นจาก บาปที่เราเนี่ยได้เคยกระทำไว้นะครับให้เขาเนี่ยช่วยเราเนี่ยในการขอลุแก่โทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺเนี่ยตอบรับการเตาบะห์ของเรา ตอบรับการกลับตัวจากบาปของเรานะครับได้ให้อัลลอฮฺเนี่ยได้ตอบรับดุอาของเราต่างๆนั่นแหละคือสิ่งตอบแทนในดุนยาที่เราเนี่ยจะต้องอยากได้รับในขณะที่เราเนี่ยมีความรักความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ ยิ่งไปกว่านั้นในดุนยาเนี่ยเราได้รับอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือความเมตตาจากบุคคลซึ่งที่อยู่บนชั้นฟ้า ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เราเนี่ยจะได้รับในภายภาคหน้านั่นก็คือ ความดีงามที่อัลลอฮ์เนี่ยได้ตระเตรียมไว้ให้กับเราในฐานะที่เราเป็นผู้ที่มีความเมตตาและเป็นผู้ที่มีศรัทธาต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ท่านมุซอนนิฟบอกว่าอะไรมุซอนนิฟบอกว่าแน่นอนในขณะที่เราเนี่ยมีความรักนะครับและเราก็ได้ใช้มันเนี่ยเพื่อในการเพื่อใช้ในการช่วยเหลือคนอื่นๆในฐานะที่เรามีความสามารถนะครับช่วยเหลือเขาเท่าที่เรามีความสามารถแน่นอนการกระทำของท่านเนี่ยมันจะไม่ไร้ค่าโดยเด็ดขาดมันจะไม่ขาดทุนโดยเด็ดขาดมาลอฮันนะครับในทางกลับกัน ในทางกลับกัน อังเกาท่าน ในทางกลับกันตัวของท่านเนี่ยดีกะเซฮีจะได้รับความรัก ปุเลาะอีกเช่นกัน ในทางกลับกันท่านเนี่ยก็จะได้รับความรักความเมตตาอีก โอเลโดยตุฮันพระเจ้า กะเลาะในภายภาคหน้า นะครับ ท่านจะได้รับความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในภายภาคหน้านั่นเอง ซึ่งความเมตตาอย่างสูงสุดที่เราและทุกๆคนเนี่ย มีความหวังนั่นก็คืออะไรครับความรักความเมตตาที่เราเนี่ยจะได้รับชัยชนะใน ในภายภาคหน้าด้วยกับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับซึ่งความเมตตาสูงสุดนั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะได้รอดพ้นจากไฟนรก รอดพ้นจากการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ดังนั้นหะดีษบทนี้เนี่ย มี เป็นหะดีษสั้นๆเนี่ยเป็นหะดีษสั้นๆเองแต่ว่าแฝงไปด้วยความหมายต่างๆเลยนะครับแฝงไปด้วยความหมายต่างๆมากมายที่เราเนี่ย จะนำมาเป็นโอกาสให้เราเนี่ยได้รับหนทางนะครับเป็นหนทางที่จะชี้แนะชี้นำให้เราเนี่ยไปสู่ความดีงามไปสู่ความดีงามที่ยิ่งใหญ่ที่เราเนี่ยจะได้รับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงแค่ ความดีเล็กน้อยที่เราทำนะครับ เพียงแค่สิ่งเล็กน้อยที่เราทำเนี่ยมันเกิดผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่นะครับในภายภาคหน้า ซึ่งเป็นผลกำไรนะครับเป็นผลกำไรที่เราเนี่ย คาดหวังไว้นะครับเป็นผลกำไรที่เราคาดหวังไว้ ที่เราจะได้รับผลกำไรนี้เนี่ยตอนไหนครับตอนในภายภาคหน้านั่นเอง เพราะว่าในดุนยาเป็นไงครับในดุนยาเนี่ยเราไม่ได้หวังอะไรนะครับเราทำความดีต่อคนอื่นเราไม่จำเป็นจะต้องให้เขาเนี่ยมาตอบแทนนะครับ เหมือนกับที่เราเนี่ยอาจจะเห็นหลายๆคนเลยนะครับใน ชุมชนเราหรือว่าในหมู่บ้านของเราเนี่ยนะครับ บางทีเวลาทำบุญเนี่ย นะครับบางทีเวลาทำบุญ เวลาบางทีมีการทำบุญเราเนี่ยมักจะเอาของนะครับไปให้คนอื่นเขานะครับเอาของไปช่วยเหลือเขา แต่บางทีเนี่ยเวลาที่ ถึงถึงเวลาของเราเนี่ยที่เกิดความลำบากบ้างเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยในฐานะที่เราเคยให้เขาและในวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเกิดความลำบาก เกิดความลำบากบ้างเราไปหวังนะครับเราไปหวังว่าทำไม เขาเนี่ยไม่เห็นมาช่วยเราเลยเวลาที่เราลำบากเนี่ยเวลาที่เราลำบากไม่เห็นมีใครมาช่วยแต่เวลาที่เขาลำบากเหรอเรายังไปช่วยเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย นะครับเรา อย่าได้ไป เราอย่าได้มีความคิดเช่นนี้เลยนะครับพึงระวังไว้เลยพึงระวังไว้โดยเด็ดขาดเลยในความคิดเช่นนี้เนี่ยเพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นการรำเลิกบุญคุณนะครับเป็นการรำเลิกบุญคุณซึ่งเป็นสิ่งที่ศาสนาเนี่ยไม่อนุญาตโดยเด็ดขาดนะครับ แต่ในขณะที่เราทำบุญเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องหวังนั่นก็คือหวังความดีณที่ไหนครับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ทำความดีไม่จำเป็นจะต้องให้ใครรู้ไม่จำเป็นจะได้รับการตอบแทนจากเพื่อนมนุษย์นะครับ แต่เรารับเราหวังที่จะได้รับการตอบแทนที่ไหนครับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความดีณที่มนุษย์เนี่ยมีเล็กน้อยเองนะครับความดีณที่มนุษย์เนี่ย มันมีเล็กน้อยเองเราอย่าไปหวังอะไรของเล็กๆน้อยๆเลยนะครับ เหมือนกับคนที่ทำธุรกิจที่ฉลาดเนี่ย คนทำธุรกิจอย่างฉลาดเนี่ยลงทุนแบบฉลาดเนี่ยเขาไม่หวังหรอกไอ้ผลกำไรแค่เล็กน้อยเนี่ยนะครับผลกำไรบาทสองบาทเนี่ยแน่นอนเราไม่หวังหรอกนะครับถ้าหากว่าเราเป็นพ่อค้าว่าคนค้าขายเนี่ยกำไรหนึ่งบาทเราจะทำไปทำไมนะครับไม่มีทางหรอก เราไม่หวังหรอกผลกำไรเล็กน้อยแค่นั้นเนี่ยแต่ที่เราหวังคืออะไรครับผลกำไรที่มันเป็นกอบเป็นกำเนี่ย ผลกำไรแบบร้อยบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทแบบนี้เนี่ยนะครับเราหวังแน่นอนหรือว่าถ้าคนที่เขาเนี่ยธุรกิจใหญ่ๆมากกว่านั้นเนี่ยเขาหวังกำไรเป็นแสนเป็นล้านนะครับ เราก็เช่นเดียวกันในฐานะที่เราทำความดีเนี่ย ผลตอบแทนเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในหน้าดุนยานี่เนี่ยเราอย่าไปหวังเลยนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับแต่ที่เราจะต้องหวังนั่นก็คือความดีงามผลกำไรที่ยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์เนี่ยจะมอบให้เราในภายภาคหน้านั่นเองนะครับ วันนี้เราก็ จบกันไว้นะครับจบกันไว้ในหะดีษที่ยี่สิบเก้านะ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัล Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์